พ่อเสียชีวิตไปนานแล้วนะครับทิ้งปืนมรดกไว้นะครับก็คือเป็นปืนของพ่อนั่นแหละแต่ทีเนี้ยเราจะไปรับโอนต้องทำยังไงดีนะครับในเบื้องต้นนะครับท่านต้องไปยื่นคำร้องตั้งผู้จัดการมรดกก่อนนะครับให้แม่ให้พี่ให้น้องคนอื่นนะครับเซ็นยินยอมให้เราเป็นผู้จัดการมรดกหลังจากที่เราเป็นผู้จัดการมรดกแล้วนะครับตรงนี้เรามีสิทธิ์ในอำนาจในการจัดการทรัพย์สินของพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็คือมีปืนอยู่หลังจากนั้นนะครับถ้าเราอยากจะได้ปืนกระบอกนี้เราก็ต้องไปยื่นคำร้องกันนะครับขอใบปสามเหมือนกับการที่เราซื้อปืนการซื้อปืนมือสองอะไรทั่วไปเลยแต่แจ้ง ปลัดว่านะครับเราเป็นการตัดโอนรับปืนมรดกนะครับแต่ว่าทีเนี้ยตัวเราเองนะครับที่จะรับโอนเนี่ยต้องเป็นคนบุคคลที่ขาวสะอาดด้วยไม่มีประวัติดำเนินคดีอาญามีวุฒิภาวะเพียบพร้อมอะไรเนี่ยครับอายุเกิน ยี่สิบปีบริบูรณ์อะไรขึ้นไปมี ภาระหน้าที่มีทรัพย์สินที่จำเป็นต้องใช้ในการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินอะไรเนี้ยหลังจากนั้นเหมือนการขอใบปสามทั่วไปเลยพอเราได้ปุ๊บเนี่ยเราก็ไปตัดโอนปืนกระบอกนี้มาเป็นชื่อเราได้เลยนะครับขั้นตอนดูเหมือนจะยุ่งยากแต่จริงๆไม่ยุ่งยากเท่าไหร่นะครับ